เฮ็ดหยังกินน้อพ่อครัวนี่
สวัสดีครับ
เมนูอะไรจ๊ะ
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราหมูสับ
ผัดกะเพราหมูสับ นี่กลับมาจากป่าหน่อไม้ก็เฮ็ดยากเฮ็ดกินบัดนี้ กินข้าวกินน้ำ กินข้าวกินน้ำก็ไปเฮ็ดเวียก ช่วงนี้เวียกหลายๆ พี่น้อง นาก็สิลง ปาล์มก็สิปลูก
ตัวเป็นเกลียวเลยไหมเนี่ย
ตัวเป็นเกลียวเลย อยู่ได้เซาเลย
หน่อไม้ก็อยากหา อยากเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
แม่น เฮ็ดคลิปอยากส่งให้พี่น้องได้กินหั่นนะ พาก็ฟ้าวไปหาหน่อไม้เลย กลับมาก็อยู่เฮ็ดกินก็เตรียมแล้วบัดนี้ ลงนาตัด เตรียมปลูกปาล์ม เราก็ต้องเตรียมหลายอย่างเนาะ เตรียมที่ เตรียมไม้ ปักหมุด นู่นนี่นั่น วัดขนาด ระยะต้น หลายอย่าง ค่อยๆ ทำไปหั่นแหละ หั่นแหละ บ่ได้อยู่ได้เซา
ขั้นตอนในการปลูกปาล์มหั่นแหละเนาะ
ใช่ มันก็ต้องละเอียดนิดนึง
แม่น บ่าวเคนสาวติ๊กก็พอมีประสบการณ์ เพราะเราเคยอยู่ภาคใต้มาหลายปี
หลายปี
แต่ก็ในเวลาเดียวกันก็สิลงนาพร้อม
ลงนาพร้อม เพราะว่ามัน
หน่อไม้หน่อนางดินก็กำลังออกพร้อม
ก็เลยบ่ได้อยู่ได้เซา
เออ ดีบ่ดีเห็ดก็สิออกหลายๆ เห็ดเผาะออกเฮ็ดไดบัดนี้
ไปหาเห็ดเผาะอีก
เออ ว้าวุ่นเลย เออ แนวกินก็อยากหา หรือง่าย ถึงได้แนวกินถึงได้คลิปของเฮาหั่นแหละเนาะ ใช่ หลักๆ เฮาก็ต้องเฮ็ดคลิปหั่นแหละวะ เฮ็ดคลิปก็คือเฮาหาอยู่หากินได้มา พี่น้องก็สั่ง เฮาก็มีรายได้จากตรงนี้อีก แบบนี้หั้นนะ วุ่นๆ เลยช่วงนี้ เฮ็ดจักเมนูนี่ กับข้าวเฮาเที่ยงนี่
ผัดกะเพรากับผัดผักบุ้งข้างบ้าน
เออ
สองเมนู
สองเมนู นี่จ้ะหน่อไม้กะ ระหว่างบ่าวเคนเฮ็ดกับข้าว ก่อนหน้าบ่าวเคนก็อีหยังเตรียมเลื่อย
เตรียมเลื่อย
เตรียมเลื่อย เตรียมไปตัดไม้จ้ะ ไม้ไผ่นี่แหละเนาะ ไม้ไผ่ ทำลักมก เขาเอิ้นว่าปักขนาดนะพี่น้อง
ปักขนาดระยะห่างของต้น แล้วก็เอาไว้สำหรับเฮาคัดต้นไว้บ่ให้ต้นเพิ่นล้มเพิ่น
บ้านเฮาลมเด้เนาะ
ใช่
เวลาปลูกค่ะ มันมีอยู่ดอก ผู้เคยปลูกเพิ่นสิรู้อยู่เนาะ
ใช่ เอาไม้มาปักลักมบระหว่างต้น 9 เมตร 9 คูณ 9 แบบนี้ เฮาก็จะได้ขุดหลุมขุดหยัง
เตรียม
เตรียมปลูกเตรียมหยังแบบนี้
แม่น
หลายอย่าง พาพี่น้องปลูกนำอยู่ดอก
<laughs> นี่หน่อไม้ที่ได้มาของมื้อเช้านี่ สาวติ๊กก็นั่งแต่งจ้ะพี่น้องจ๋า มาถึงเฮาก็ตัดหัวตัดท้าย ตัดตรงที่มันแก่ๆ หรือแข็งๆ ออก เสร็จแล้วก็เตรียมนึ่ง แพ็คใส่ถุง เตรียมส่งจ้ะ นี่เด้ หน่อของมื้อนี้เด้อนี่ สดๆ เลยนี่ แต่ส่งแบบนึ่งเด้อจ้ะ พี่น้องบางคนเพิ่นก็สะดวกแบบสด ส่งแบบนึ่ง ส่งแบบสดนะ พี่น้องต้อง สาวติ๊กเคยส่งแหละ บางทีมันจะแข็งหั้นนะ แต่ถ้าพี่น้องว่าแข็งก็อย่า ข้อยอยากได้แบบสดก็ส่ง เพราะว่ามีอยู่เจ้าสองเจ้าเพิ่นขอแบบสดเนาะ นั่นแหละ แต่สาวติ๊กขอแจ้งเลยเด้อ ถ้าแบบสดนี่สาวติ๊กบ่มั่นใจว่าไปถึงแล้วมันสิยังอ่อนอยู่แน่
ถ้าขนส่งมันเป๊ะอย่างที่เราคำนวณ มันก็ไม่มีอะไรผิดพลาด
แค่วันเดียวอะเนาะ
ใช่ แต่มันบางเทื่อมันก็มีการผิดพลาด ส่งล่าช้าแบบนี้
แม่น
นู่นนี่นั่นมันอาจ
สาวติ๊กเคยส่งเลย เฮาคุยกันว่ามื้อเดียวมันสิถึงหั้นนะ คือส่งกรุงเทพ เขตปริมณฑลหรือจังหวัดใกล้เคียงมันมื้อเดียวถึง แต่ด้วยความผิดพลาดของขนส่งบางทีก็เนาะ เฮาก็บ่สามารถที่สิรู้ได้
ใช่ ของหลายออกไม่ทัน รถเสียแบบนี้
แม่น 3-4 มื้อบัดนี้ไปถึง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถึงมันเน่า ถึงมันแข็ง ถึงมันหยังแหละ ถ้าเป็นหน่อสดได้
มันจะเกิดหน่อใหม่ขึ้นแล้ว
แม่น สาวติ๊กก็เลยแนะนำว่าถ้าสิสั่งหาขอเอาแบบนึ่งพี่น้องจ๋า เหมือนกันนึ่งก็ได้ โทษแต่ว่าสาวติ๊กหานึ่งบ่ได้ให้จืด ไปถึงพี่น้อง พี่น้องต้องไปนึ่งใหม่อีกที โอ้ ไปต้มใหม่อีกทีเพื่อให้มันจืดก่อนทำเมนู นี่ ยังแต่งบ่แล้วเด้อนี่ดิ หน่อ มันก็สิเปื้อนๆ ดินแหน่จักหน้อย นี่ นี่หน่อมื้อนี้จ้ะ มาถึงแล้วก็ตัดหัวตัดท้ายออกหั่นเด้ รถไถเข้าพอดีพี่น้องจ๋า ไถตากดินเตรียมหว่านข้าว เว้าบ่ทันขาดคำ บ่าวเคนยังเคลียร์ไม้นำทุ่งนายังบ่แล้วเลย ฟ้าวแล้วบัดนี้ เอาไม้ขึ้นจากทุ่งนาจ้ะ สาวติ๊กก็เก็บผักบุ้งเมื่อกี้นี่ นี่เด้ เก็บผ่าเที่ยงเลย นี่เด้ มีแต่ยอดอวบๆ นี่เด้ รถไถเข้าแล้ว สาวติ๊กสิไปผัดผักบุ้งเองก็บัดนี้ เพราะว่าบ่าวเคนพ่อครัวเฮาลงไปเคลียร์นาแล้ว หลังจากพากินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้วจ้ะ บ่าวเคนก็ขึ้นไปกินละ ก็ลงมาตัดไม้ ทำที่ปักกอต้นปาล์มระยะ เอาเชือกฟางมานำ บ่าวเคนสิเฮ็ดขนาดเท่านี้เท่านี้ แล้วก็มัดเป็นท่อน เป็นมัดเป็นมัดไป เอาไปปัก นี่นาเฮากะไถตากจ้ะบัดนี้ เตรียมหว่าน นี่ รถไถก็ไถอยู่พุ้น ตากจัก 2-3 มื้อก็หว่านข้าวจ้ะ บ้านสาวติ๊กเพิ่นหว่านกันเกือบแล้ว เกือบทุกเจ้าเลยได้ ไปทางไหนบางคนน่ะงอกสูงเลย เพิ่นหว่านแต่มื้อสงกรานต์พุ้น สาวติ๊กยังป๊าดฉันดอกผ้าใส่สงกรานต์เลย บางคนดอกว่า ยกเว้นแต่คนที่เพิ่นสิดำหั้นแหละ เพิ่นยังบ่รีบบ่ร้อนอันนั้นน่ะ เพิ่นดำเอา แต่หน้าหว่านนี่คือเตรียมเลย เพราะบ้านสาวติ๊กนี่จักหน่อยฝนสิมา น้ำมันสิเต็มทุ่งไฮ่ทุ่งนา มันสิหว่านบ่ได้บัดนี้ฮะ มันหว่านได้อยู่ดอก แต่บ้านสาวติ๊กเพิ่นเคยหว่านแห้ง สาวติ๊กบ่ค่อยเห็นเพิ่นหว่านตอนน้ำหลาย ตัวเล็กเห่ารถไถขนาด นี่ ซอยกันตัดเป็นท่อนเป็นท่อน แล้วก็มัดไว้ขนขึ้นไปบ้านพุ้นละจ้ะ เพื่อขนไปปักเนาะ บ่าวเคนเนาะ
ใช่
ต้นปาล์ม ต้นกล้าพันธุ์ปาล์มก็สั่งเรียบร้อยแล้วจ้ะ รอแต่เขามาส่งหั่นแหละบัดนี้
ค่อยให้เบิ่งเนาะ
แม่น มื้อต้นกล้าปาล์มมาถึงเดี๋ยวค่อยให้เบิ่งหน้าตากล้าปาล์มเป็นแบบใดพันธุ์หยัง ค่อยแนะนำพี่น้องอีกทีเนาะ บ่าวเคนสาวติ๊กมักต้นปาล์มเด้อ คนเคยทำงานปาล์มจ้ะ พี่น้องหลายคนก็แนะนำให้ปลูกต้นยาง บ่าวเคนบ่มัก บ่ถนัด บ่เป็นเลยแหละ ก็เลยบ่เอาจ้ะต้นปาล์ม ขอบคุณทุกคำแนะนำ ขอบคุณทุกคำห่วงใยเนาะ ว่าปาล์มมันหนักได้หั้นนะ ต้นยางเฮาเฒ่าส่ำใดเฮาก็กรีดได้ มันก็มักคนละแบบเนาะ
มักคนละแบบ มักนอน
<laughs>
มักนอน
มักนอน
หัวค่ำเลยอยากนอนแล้ว ไปกรีดยางเขาบ่ได้ดอก
ว่า
แล้วโลด
ไปกรีดยางบ่ได้ดอกแม่เนี่ย <laughs> ถิ่มหัวลงหมอนเลย โอ้ย ไปกรีดยางรัดแจ้งหรือหยังเด้อ แล้วได้แม่เนี่ย
ให้กันขนาด เฮ้ย
ปาล์มเนี่ยมันสิ โอ้ ปาล์มนี่มันสิตัดเดือนละสองครั้งเนาะ
ใช่
กลางเดือน
15 วันตัดทีปาล์ม
นั่นแหละ มันก็เลยเหมือนกับว่า
ผลเฉลี่ยออกมาก็บ่ได้หนีกันปานใด เดือนชนเดือนอะ
รายได้เนาะ
รายได้ระหว่างยาง 1 เดือนกับปาล์ม 1 เดือน ต้นส่ำกันแบบนี้นะ
พื้นที่ส่ำกัน
พื้นที่ 1 ไร่เท่ากันแบบนี้ เนี่ยมาบ่หนีกันปานใด
ก็คือว่าแหละ เว้าเถียงกันก็ส่ำนั่นแหละ มักไผมักมันเนาะ แล้วแต่
บางคนว่ามักยาง ยางเข้ามาขายต้นได้เด้
เออ
ปาล์มให้ได้จ้างเขาโค่นได้ เห็นปะ โอ้ย เกิดได้โค่นตายสองรอบเลย
<laughs> ตายเกิดแล้วเกิดอีก
ของเฒ่าแก่เฮาตะกี้ครับ 40-50 ปีก็ยังอยู่ได้เนาะ
แม่น
โอ้นั่นแหละ
บัก 25 เมตรก็ยังตัดอยู่เลย ปานพูดเลยตายแล้วแหละเนาะ แล้วแต่ลูกแต่หลานโลดเนาะ เออ
เขาก็สิจ้างคนเฮ็ดนั่นแหละ
เออ เอาช่วงวัยเฮานี่ก่อน เออ มักปาล์มจ้ะ
ปาล์ม ทำงานเกี่ยวกับปาล์ม บ่าวเคนรู้ว่าต้องดูแลแบบใด
แม่น ถ้าว่าพี่น้องว่าบ่าวเคนคือเจ็บหลังคือสิเอางานปาล์ม เผื่อได้แบกหนักๆ อีหลีก็อีกหลายปีพี่น้องเอ้ย
หลายปี
ถ้ามันหนักอีหลีเฮาก็จ้างเพิ่นเอาหั่นนะ
จ้างเพิ่นขึ้นให้ แม่น เฮาตัดอย่างเดียวก็ได้
แม่น เฮาตัดเป็นเฮาก็ตัดเอา อาจสิจ้างคนมาแบกให้แบบนี้ ถ้ามันหนักค่ะ มันเป็นของเจ้าของเฮ็ดแนวใดก็ได้ว่า
ได้
จ้างคนเฮ็ดเดินท่าจะเอาเงินก็ได้ว่า แม่นบ่ล่ะ
แล้วแต่
เออ เอาบัดนี้ บ่าวเคนสาวติ๊กก็ขอตัวเอ็ดเวียกก่อนเด้อจ้า กินข้าวอิ่มแล้ว
ไปเลาะหาอยู่หากินเลย ตอนเช้าพาไปหาหน่อไม้กลับมาก็นี่แหละ เบิ่งเพิ่นไถนากับเฮาเตรียมลงเบี้ยปาล์มเนาะ ของเฮา ทำสวนของเฮาครับ
เวียกรัดตัว
ใช่ คอยอัปเดตเรื่อยๆ เอาเนาะ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเคนกับสาวติ๊กหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า